โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยกันนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacob Spinner อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับซีรีส์จ่ายเงินเกินตัวกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาด้วยทุน สองแสนสามหมื่น นะฮะแน่นอนว่า เราจะมา bet หนักสุด Maximum bet ห้าพัน กับ สองพัน แต่ สองพัน มันก็กดได้ประมาณ ร้อยหมุน สองร้อยหมุนก็น่าจะหมด อ่ะเราใจใจไปเลยครับผู้ชม ใจใจไปเลยดีกว่าครับ ห้าพัน ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับว่า Fortune Mouse จะ โดดให้เท่าไหร่ วันนี้พกทุนมา สองแสนสามหมื่น ครับ น่าจะกดได้ประมาณ ร้อยหมุนนิดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่า หนูเขาจะแจกมากน้อยแค่ไหน เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ยังเกลืออยู่นะครับเข้าเข้าเนื้อไวมาก ยี่สิบหมุน ยี่สิบหมุนนี่หายไปเกือบแสนนะผู้ชม มาแล้วฮะ มาให้ลุ้นแล้วฮะตอนนี้ เออ ก็ได้เต็ม สวยงามครับผู้ชม mission complete แรกครับ แสนห้าเน้นๆครับท่านผู้ชม กับการโดดรอบแรก กับการโดดรอบแรกไม่ ไม่น่าเกลียดครับ กดไปประมาณ ยี่สิบหมุนนิดๆโดดเลย ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ไปกันต่อท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมารอบสองครับท่านผู้ชม มารอบสองถือว่าสวย เออมามาเต็มโอ้โห โอ้ไม่เอานะตัวเบาตัวเบา เออถุงเงินก็ได้ถุงเงินก็ได้อืม เออมามามาเต็มหน่อยโอ้ยสองตัวครับท่านผู้ชม สวยงามครับสามแสนเน้นๆครับโอ้โหไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิด super mega win ครับดูให้เป็นขวัญตาครับท่านผู้ชม ถ้ามันมีอีกตัวนะโอ้โหกี่เท่าวะนั่น ห้าแสนครับท่านผู้ชม mission complete ครับผมขอโดดอีกสักทีหนึ่งพี่หนูกดไม่ถึงสามนาที คือสุดยอดมาก Fortune Mouse สุดจริงนะครับ bet ห้าพัน bet ห้าพันแล้วเข้าให้แบบนี้คือโอ้ว้าวมาก สุดครับสุดครับวันนี้ mission complete สุดๆครับสามแสนเดี๋ยวเดี๋ยวถอนเลย มาอีกสามหมื่น ขอโดดอีกสักรอบครับพี่หนู จ่ายนอกไหมก็ไม่ค่อยจ่ายนะครับไม่ค่อยจ่ายนอกแต่ว่าเอ้ย พูดแล้วก็มาเลยพูดแล้วก็มาเลยเหมือนรู้เหมือนรู้ท่านผู้ชม มาอีกสองแสนครับท่านผู้ชม โอ้โห step นี้สองแถวครับสองแสนเน้นๆครับหกแสนห้าไปสิ โอ้จ่ายอีกแล้วจ่ายอีกแล้วครับท่านผู้ชมร้อยหมุน ร้อยหมุนอะไรจะขนาดนั้นครับ bet ละห้าพันครับสำหรับ Fortune Mouse ครับท่านผู้ชม จะฮารุฮาราเกินไปมาอีกสามหมื่นครับท่านผู้ชม โอ้ยังไงก็คุ้มครับ อย่างนี้มีต่อครับอย่างนี้มีต่อครับ อย่างนี้มีต่อครับพี่หนูมีโอกาสโดดได้อีกรอบนึงครับ น่าจะแตะร้านได้อยู่ น่าจะแตะร้านได้อยู่เอง ไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ร้อยหมุนนะยังไม่ร้อยหมุนนะแต่กำไรมาละสี่แสนครับท่านผู้ชม ยังไม่ร้อยหมุนแต่กำไรมาสี่แสนนี่คือถือว่าว้าวมากเลยนะเกมอื่นนะครับเมื่อวานไปโดนสาวถ้ำ ได้มา แสนนิดๆแต่ว่าต้องแลก เหลือหมื่นสองสุดท้ายอ่ะ ได้กลับคืนมาแต่วันนี้ Fortune Mouse คือสุดครับโดดดีโดดเด้งโดดดึง แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยโดดละ อุ้ยขาดแถวกลางไปอีกแถวหนึ่ง ไม่งั้นมีแตกแสนอีกรอบแน่นอน จ่ายตัวแพงค่อนข้างแพงครับ พี่หนูเราจ่ายค่อนข้างแพง ขอโดดอีกสักรอบนึง ไหวไหมอีกสักรอบนึงท่านผู้ชม เราไปรุ้นกันครับอีกสักรอบนึง complete จัดเลย ไหวไหมตอนนี้หกแสนครับท่านผู้ชม ผมลงได้สุดสี่แสนครับ เส้นตายของเราคือสี่แสนนะถ้าไม่ได้ก็คือถือกำไรกลับบ้านงามๆถ้าไม่โดดก็คือถือกำไรสี่แสนกลับบ้านงามๆอุ้ยอีกแค่ตัวเดียว จะสี่แสนแล้วพี่หนูขอโดดสักทีนึง ชูหน่อยชูหน่อยพี่หนูชูหน่อย พี่หนูชูหน่อยพี่หนูชูหน่อย แตกดอกเมื่อกี้ค่อนข้างสวยนะตอนนี้ลงสี่แสนไปที่เรียบร้อยครับ เตรียมตัวบิดกลับบ้านครับท่านผู้ชม เจ็ดแสนไม่เอาเอาสี่แสนนะท่านผู้ชม <laughs> ค่อยไปหาปั้นกันต่ออ่าสวยครับผม มาอีกสามหมื่นครับถุงสีแดงอ่ามาเรียบร้อยครับ mission complete ครับรอลุ้นครับตัวนี้ อย่ามาอย่ามา เออมาเต็มหน้าอีกทีนึงโอ้โหได้ส้มท่านผู้ชม ได้ตัวเบาสองหมื่นห้า ได้ตัวเบาสองหมื่นห้าครับวันนี้ถืออ่าทุนมาที่สองแสนสามหมื่นครับกลับไปที่ห้าแสนหนึ่งพันถือว่าคุ้มมากๆครับท่านผู้ชมขออนุญาตคิดเงินไปเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมขออนุญาตกราบปลาแบบสวยๆงามๆไปก่อนเลยนะครับวันนี้ mission complete มากๆกับ ซีรีส์ bet เกินตัวนะฮะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ